สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 นะครับ 4/7/68 นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางมาให้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับผม วันนี้นะครับผมจากสูตรที่ 2 นะครับ ผมคำนวณได้ 4 กับ 6 นะครับ เด่น 2 ตัววิ่งรูด 4 กับ 6 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับผมนะ จับคู่นะครับก็จะมี 41 42 46 47 นะครับ 61 67 17 82 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับ แถมด้วยตำนอยนะครับ ใครที่ชื่นชอบในแนวทางตำนอยนะครับเนาะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ สามตัวนะครับผม 3 ตัวมี 842 กับ 416 นะครับ 812 416 นะครับผมนะวิ่งรูด 4 กับ 6 นะครับ ชุด 2 ตัวก็มีอยู่ 8 คู่ 8 ชุดนะครับผมเน้นไปที่ 42 กับ 16 นะครับ 61อ้าวผมเขียนผิด เขียนกลับกัน <laughs> อ้าวไม่เป็นไรเนาะนะครับ 6116 นะครับ เราไปกลับด้วยนะครับนะนี่คือแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไปรับแนวทางนะครับ ก็ทักมาได้ครับ ID Line 20031352 นะครับ บางคนไม่มีเวลานะครับทำการทำงานไม่มีเวลาที่จะดูทาง YouTube นะครับ อยากจะไปรับแนวทางก็ทักมาได้เลยนะครับ ID Line 20031352 นะครับแคปหน้าจอนะครับ ต่อไปจะให้ดูแนวทางฮานอยนะครับตำนอยนะครับตำนอยวันนี้นะครับผมให้ดูใบเขียวนะครับ ให้ดูใบเขียวนะครับ แนวทางตำนอยวันนี้ วิ่งรูด 8 กับ 2 นะครับ เด่น 2 ตัว 8 กับ 2 นะครับผมวิ่งรูด 8 กับ 2 นะครับ ประมาณนี้ จับคู่ก็มี 80 81 84 86 20 21 24 29 นะครับ 3 ตัวก็ 584 624 584 624 นะครับ นี่คือตำนอยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แนวทางตำนอยนะครับ เอาใบเขียวมาให้ดูนะครับผมนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ย้ำเตือนเด้อใครชอบค่อยตามครับ ไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับ ทุกสูตรทุกการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะครับ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับนะผิดถูกอย่างไรต้องขออภัยกับสมาชิก FC ทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคน เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ